ในที่สุดข่าวผู้กำกับโจ้ก็ดังไกลถึงญี่ปุ่น มีสำนักข่าวญี่ปุ่นมากมายที่ลงข่าวนี้ คลิปนี้นะคะจะรวบรวมความเห็นของคนญี่ปุ่นที่มีต่อคดีนี้ หลายๆ ความเห็นเป็นความเห็นที่มีต่อประเทศไทยและคนไทย รวมทั้งวงการตำรวจ ไปชมกันค่ะว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกัน เริ่มที่ความเห็นแรกเลย ความเห็นนี้บอกว่าช่วงนี้ประเทศไทยอยู่ยากขึ้น ก่อนหน้านี้ไม่ต้องมีใบขับขี่ก็เช่าสกูตเตอร์ได้ แต่ก็มีตำรวจที่เล็งหาช่องเอาเปรียบนักท่องเที่ยว พวกตำรวจไทยเรียกเงินจากนักท่องเที่ยวอย่างเปิดเผย ตำรวจชอบพูดว่า money money ตัวผมเองก็โดนไถเงินด้วย ตอนที่ผมอยู่เมืองไทย กฎหมายปรับ 500 บาท แต่ตำรวจก็ขอเงินมากกว่านั้น แน่นอนว่าผมไม่จ่าย ตำรวจไทยโหดร้ายมากจริงๆ แต่ความรู้สึกของคนไทยอาจจะมีคนคิดว่าผู้ต้องหาค้ายา มันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้หรือเปล่า ตำรวจก็ต้องเค้นบังคับอย่างที่เห็น ผมดีใจที่เกิดเป็นคนญี่ปุ่น ความเห็นนี้บอกว่าในเมืองไทยเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะ ความเห็นนี้บอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศด้อยพัฒนาเกินไปแล้ว ความเห็นนี้บอกว่าไม่ต่างอะไรกับตำรวจเวเนซุเอลาแล้วก็ตำรวจเม็กซิโกเลย
ความเห็นนี้บอกว่า นี่น่ะหรือสยามเมืองยิ้ม ที่จริงแล้วเป็นประเทศที่ลำบากจริงๆ
ความเห็นนี้บอกว่า 3 ปีก่อนตอนที่ผมไปทำงานที่เมืองไทย ก็โดนตำรวจพยายามยัดข้อหา ตำรวจขอเงินหลายต่อหลายครั้ง แต่ละครั้งประมาณ1,000 บาท ความเห็นนี้บอกว่าตำรวจไทยชอบสินบนนะ แม้ในวันที่ห้ามขายแอลกอฮอล์แต่ร้านที่จ่ายสินบนให้ตำรวจก็ขายได้อย่างเปิดเผย นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของคอมเมนต์มากมายจากสิ่งที่คนญี่ปุ่นมองไทยนะคะ หลายๆความเห็นเนี่ยก็มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกัน สุดท้ายนี้ในฐานะของประเทศที่การท่องเที่ยวเป็นหลักอย่างเมืองไทย ประเทศที่เราภาคภูมิใจกับฉายาสยามเมืองยิ้ม เราก็ควรรู้นะคะว่า แท้จริงแล้วต่างชาติมองเรายังไง ความเห็นเหล่านี้เนี่ยเป็นกระจกสะท้อนตัวเราให้เราไม่ทำผิดและปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ประเทศของเราน่าอยู่ พอประเทศของเราน่าอยู่แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะตามมาเองค่ะ นี่ถึงจะเป็นการท่องเที่ยวที่นำเงินเข้าประเทศได้อย่างยั่งยืน หากชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์และกดติดตามช่องของเราให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ